อย่างเขาถ่ายคลิปเนี่ย ที่เห็นเห็นลงเนี่ย บางเทีก็ เนี่ยมันกระตุ้นยอดขายได้ <laughs> อ่า <laughs> ขำไหมตัวเองขำไหมเจตุ๊กขำไหม
ขำทะเล ขำ
ขำ
<laughs> เจ้าขำอันไหนไอ้ คลิปไอ้นั่นไหนคลิป คลิปลุงลุงของเจ้ากับของฟางอันไหนขำกว่ากัน
อันนี้ละ
เป็นไงเป็นไง
ขำบ่
อันนี้ว่ามันได้ขำ
อันนี้บ่ขำแมันบ่
ขำ
<laughs> อืม เยอะแหล่เจ้าขำบ่ เจ้าขำได้ซ้ำไหน <laughs> ปกติแล้วต้องหัวเราะนะอันนี้ก็อยากรู้ว่าเจ้าขำบ่เนี่ย
ยิ้ม
กุลสตรีเสียเขา
เดี๋ยวเปิดให้ยายตุกเบิ่งนะยายตุกเจ้าขำซ้ำไหน
ฮะ
เจ้าเบิ่งแล้วเจ้าขำ
ตอนนี้ว่าท่านได้ขำ
ผมว่าท่านขำ
ต้องนั่งอยู่คนเดียว
ขำกัน
กับคลิปอันนี้เดี๋ยวคลิปลุงลุงเดี๋ยวเจ้าขำว่าลุงลุงเนี่ย
ไม่
เขาไงว่าไงน่ะ
ขำขำเจ้าน่ะ
เอาเจ้าขำข่อยเฮ็ดหยัง
ตีบทแตกเลยค่ะเดี๋ยวนะ
สิมาขำข่อยเฮ็ดหยัง
ซื่อ
เออเจ้าขำเจ้านี่คือว่าหัวเราะเนี่ย คือว่าหัวเราะเนี่ยแต่เนี่ย อยากหัวเวลาเราหัวเราะมันนี่เป็นยังไง เอา